ก่อนรับชมคลิปยังไงก็ฝากกดไลค์กับกด sub ให้ช่องเล็กๆอย่างผมด้วยนะครับ
You ain't gonna make it, you ain't never ever gonna break it. You can never beat them and they're better than you face it. Thinking that they give a damn, you're not thinking straight, kid. No, they don't give a damn, you got what I'm saying? I'm not fucking playing, I'll give it to you straight, man. There's too many others and you're not that great, man. Stop what you're saying, stop what you're making. Everybody here knows that you just faking. Nah, I don't wanna hear it anymore. I don't wanna hear it anymore. All these fucking thoughts, they are not what I need anymore. I'm about to shut the motherfucking door on all you poor ass haters with your heads in the clouds, talking out loud so proud. You better shut your goddamn mouth before I do more speak out. It's about to head south.
You're never gonna make it. There's no way that you make it. And maybe you can fake it,
He's in space and looking for options. Great hit!
but you're never gonna make it.
They've scored! That could turn out to be a huge
Are you just gonna take that? Make them take it all back. Don't tell me you believe that. Are you just gonna take that?
เอาละกราบสวัสดีครับกราบสวัสดีเหล่าผู้เล่น eFootball สองพันยี่สิบสาม ทุกท่านด้วยนะครับ ผม Nut Noodles ครับ และคลิปนี้ก็จะอยู่กับพี่เลวานชำนาญยิงนั่นเองนะครับ จากแพ็คคลาสอ่า Derby Day Classic นะครับ สไตล์ของเขาจะเป็น goal poacher นะครับ เล่นได้ทั้งกองหน้ากลางรุกแล้วก็หน้าต่ำได้หมดเลยครับ แต่เลวานยังไงก็ต้องเป็นกองหน้าอยู่แล้วเนาะเขาไม่เหมาะกับการไปยืนหน้าต่ำเป็นหรือกลางรุกหรอกครับ มาดูสกิลของเขาครับ ก็จะมี Cut Me High Turn นะครับ ก็พอเลี้ยงหลบได้อยู่นะท่าเนี่ย มีสกิลโหม่ง ยิงชิป rising shot นะครับ ยิงไกล แล้วก็จบสกอร์แบบท่าแปลกๆ ยิงหลังเท้าครับ แล้วก็ first time shot ยิงจุดโทษ แล้วก็การเป็นกัปตันที่ดีครับ อ่า มาครับ มาอัพเลเวลกันดีกว่าครับ อ่า point ในการอัพ stat ของเขาเนี่ยค่อนข้างน้อยนะ งั้นผมจะอัพเป็นจบสกอร์แปดแล้วกัน เพื่อเพิ่มความคมให้พี่เลวานนะครับ แล้วก็เลี้ยงบอลสี่ครับ ไว้พลิกซ้ายพลิกขวา ยิงซ้ายยิงขวาได้ครับ พี่เลวานเขาใช้ได้สองเท้าเนาะ แล้วก็ dexterity ครับ ก็จะเป็น แปด ครับ แล้วก็ low body strength สี่ครับ aerial strength สี่ครับ นี่ครับ คือ เอาจริงๆแบบ คือ point มันน้อยแล้วทางเลือกอ่ะ มันไม่เยอะนะครับ ก็เลยต้องอัพอย่างเงี้ยแหละ แล้วก็ตัน เก้าสิบเก้า ด้วย เดี๋ยวมาดู stat ของเขาตอนเอาเข้าทีมมานะครับ ก็การหาช่องสูงถึง เก้าสิบสี่ ครับ ball control แปดสิบห้า เลี้ยงบอลเจ็ดอ่าเจ็ดสิบแปด ครอบครองบอล เจ็ดสิบแปด นะครับ การจ่ายบอลเนี่ยก็ค่อนข้างน้อยนะครับ แต่พอเล่นจริงเนี่ยชิ่ง one two ดีอยู่นะ แล้วก็การจบสกอร์ครับสูงถึง เก้าสิบหก เลยโหม่งบอล แปดสิบห้า การเล่นลูกตั้งเตะนะครับ แปดสิบ ปั่นโค้ง เจ็ดสิบห้า ครับ จริงๆ เลวานปั่นโค้งไม่ค่อยโหดนะ ที่ใช้มาหลายๆรอบนะครับ เลวานปั่นโค้งไม่ดีเลย แต่ยิงคมยิงแรงนะครับ สปีดเนี่ยจะสูงถึง เจ็ดสิบหก ครับ สปีดต้น เจ็ดสิบสอง คือไม่ใช่ตัวที่มีความเร็วอะไรเลยนะครับ อ่า ไม่ได้วิ่งช้าแต่ก็ไม่ได้เร็วครับ kick power ครับ แปดสิบห้า เลย การกระโดด แปดสิบเอ็ด ความแข็งแกร่งของร่างกายนะครับ แปดสิบ balance แปดสิบสอง stamina เจ็ดสิบเอ็ด ครับ มาดู stat พี่เลวานตอนหัวตั้งนะครับ การหาช่องเนี่ย เก้าสิบเจ็ด เลยครับ การจบสกอร์ เก้าสิบแปด นะ คือแบบจุดเด่นของแกเนี่ยจะเป็นการยืนตำแหน่งนะครับ แล้วก็การจบสกอร์ที่คมมากๆเลย การเล่นลูกกลางอากาศก็พอใช้ได้ครับ แปดสิบเจ็ด เลยนะ ก็ถือว่าสูงมากๆนะ พอเล่นจริงอ่ะ เลวานเขาเล่นดีนะ เล่นลูกกลางอากาศดีมากๆเลยนะครับ ถึงจะไม่มี Aerial Superiority นะ ส่วนเรื่องความเร็วก็ยังเหมือนเดิมครับ เลวานเขาไม่ใช่ตัวที่วิ่งเร็วอ่ะ แต่เป็นตัวที่หาช่องดีนะครับ เดี๋ยวไปดูไฮไลท์กันเลยดีกว่า ก่อนอื่นต้องบอกเลยนะครับว่าเลวานเนี่ยเขาจะไม่ใช่กองหน้าที่ถูกใจใครหลายๆคนนะ เพราะว่าไอความเร็วของแกเนี่ยมันมีปัญหานะครับ เวลาชิ่ง one two ไปนะ มันจะแบบบางครั้งจะหลุดบ้าง แล้วก็ไม่หลุดบ้างนะครับ จะไม่ชัวร์เหมือนโอซิเฮมหรือว่าเอ็มบัปเป้หรือฮาแลนด์นะครับ ฮาแลนด์ speed ต้นเขาน้อยก็จริงแต่ว่า speed ปลายเนี่ยเขาเร็วนะ อ่าชิงไปเนม่าเดี๋ยวก็ยิงเข้าไป โอ้โห ไม่เข้ากรอบครับ นี่ครับอย่างที่ผมบอกครับเลวานเนี่ยเป็นตัวที่ปั้นบอลให้เพื่อนดีเหมือนกันนะ ชิ่งบอล one two ดีนะครับ จังหวะนี้ผมบุกมาแต่โดนตัดได้ครับ เหมือนเขาจะจ่ายข้ามฟากนะ แต่ก็พลาดอะไรสักอย่างครับ ลาอูเก็บได้ครับ จ่ายให้เอ็มบัปเป้ไหลมาให้ลาอูต่อ แล้วก็เปิดให้วารานโหม่งโล่งๆ โอเค นี่ครับลูกกลางอากาศแกก็เล่นดีจริงๆอ่ะ คือแกเป็นกองหน้าสายแบบจบสกอร์ของแท้อ่ะ ไม่ใช่แบบกระชากเองได้ไหมก็พอได้นะ อืม แต่ว่าลูกกลางอากาศอ่ะถึงจะไม่มี Aerial Superiority นะครับ แต่ก็เล่นได้ไม่แพ้พวกที่มีสกิล Aerial Superiority เลยนะ อ่า แล้วก็มาดูลูกโหม่งอีกสักครั้งครับ เพราะว่าเจาะกลางยากเหลือเกินครับ ต้องเจาะปีกแล้วก็เปิดเข้าไปโหม่งอย่างนี้ นี่ขนาดแบบไม่มี Aerial Superiority นะ เออ แกก็ยังโหม่งชนะแบบพวกกองหลังที่ค่าโหม่งบอลสูงๆเลยนะครับเนี่ย มาดูจังหวะนี้ครับ เขาน่าจะเปิดพลาดครับ ไป แล้วก็ยิงม่วงเนี่ยครับ คือเลวานก็จะเป็นตัวที่พอเรากดยิงม่วงอ่ะ บอลไม่ค่อยพุ่งข้ามคานนะ แต่บอลอ่ะจะไปแบบเลียดๆอ่ะ เออ บอลมันจะแบบไม่ค่อยเหินอ่ะ แล้วก็พุ่งเข้ากรอบไปนะครับ จะได้ประตูหรือเปล่าก็วัดดวงเอานะ <laughs> แล้วก็มาดูจังหวะนี้ครับ ผมค่อนข้างชอบเป็นพิเศษครับ เดมิคลิสตัดบอลได้ครับ จ่ายให้เลวาน ชิงกับฟิโก้ไปละ อ่า ให้ไซมอน ซิโมนไหลให้เลวาน แล้วก็ยิงด้วยขวาเข้าไป นี่ครับ แกเป็นตัวที่หาพื้นที่ในการยิงดีครับ ถึงจะไม่ใช่ตัวที่มีความเร็วนะ คือเล่นทะลุช่องได้ไหมได้นะครับ แต่ต้องเป็นระยะแบบสั้นๆน่ะ ถ้าเราเอาไปกระชากตั้งแต่กลางสนาม ผมบอกเลยว่าไม่รอดแน่นอนครับ อ่า เดี๋ยวมาดูจังหวะน่าเสียดายครับไร้กาดดักบอลได้ครับ แล้วก็ อ่า เออมอง <laughs> เออ ลืมชื่อ เออมองจ่ายให้เลวานไป ยิงด้วยซ้าย แม่น่าเสียดายจริงๆครับ แกยิงได้ทั้งสองเท้าก็จริงนะ แต่ว่าซ้ายอ่ะจะน้อยกว่าขวานะครับ ถ้าเข้าขวาเนี่ย ผมว่าน่าจะเป็นประตูไปละเมื่อกี้เนาะ อ่ะ มาดูข้อดีของพี่เลวานกันสักหน่อยครับ ไป จ่ายให้ไปแล้ว เนี่ยแล้วก็พลิกไปเลยครับพลิกไปยิงได้เลย เพราะว่า ball control อาจจะเป็นเพราะว่า ball control แกเยอะด้วยมั้ง แล้วก็โหม่งชงเข้าไปยิงไปโอ้โหติดเซฟ อืมโดนเขาเคลียร์มาได้ครับ อาจจะเป็นเพราะ ball control ค่อนข้างเยอะนะครับ ก็เลยแบบพอได้บอลปุ๊บเราก็สามารถ เอ่อบังคับแกพลิกซ้ายพลิกขวาได้เลยนะครับ จริงๆ แกเป็นตัวที่บังคับง่ายนะ เพราะว่า ball control แกเยอะไง มาดูจังหวะเท่ๆของเลวานครับซิโมนเปิดเข้าไป ปั่นจักรยานอากาศเรียบร้อยอย่างเท่เลยว่ะแบบ คือตาเลวานแม่งเป็นตัวที่แบบว่าจบสกอร์อ่ะเออกองหน้าโดยแท้นะครับ แล้วก็ไอ้พวก stat อ่ะจะคล้ายๆกับเบนเซม่านะ ก็คือจุดเด่นจะอยู่ที่ยืนตำแหน่งกับการจบสกอร์อย่างเดียวเลยเบนเซม่ากับเลวานสองตัวนี้ จะ stat คล้ายๆกันมากเลยนะครับ ลองไปดูเลยก็ได้นะ แต่ว่าเลวานเนี่ยจะเป็น goal poacher ส่วนของอ่าเบนเซม่าเนี่ยเขาจะเป็น deep lying forward นะครับสองคนนี้จะ stat เหมือนกันเลยคล้ายๆกันเลยนะ แต่ว่าสไตล์เขาจะแตกต่างกันนะครับ อ่าสรุปโดยภาพรวมนะครับเลวานยังไงก็คือเลวานครับเขาเป็นตัวที่ เพชฌฆาตในกรอบเขตโทษของแท้เลยนะครับ หาช่องดียิงคมยิงแรงครับ แต่ว่าข้อเสียของเขาเนี่ยจะเป็นตัวที่ค่อนข้างวิ่งช้านะ ผมว่ามันไม่ได้เร็วอ่ะแบบ มันมันไม่ได้ช้าแบบอืดอ่ะแต่ว่าไม่เร็วอะครับ ถ้าไปเจอกองหลังของฝั่งตรงข้ามที่ ค่อนข้างมีความเร็วนะ ผมรับประกันได้เลยว่าไม่หลุดแน่นอนครับ คือไม่ทันกินอะเอาง่ายๆนะ ส่วนข้อเสียนะครับผมมองว่า stamina แกค่อนข้างน้อยเนาะเจ็ดสิบเอ็ด เองถึงจะหัวตั้งนะครับ แต่ว่า ยังไงเดีย ถ้าเราไม่ได้เอาแกไปวิ่งเยอะ มันก็พอที่จะอยู่ได้ยัน แปดสิบ อะ จริงๆ เจ็ดสิบ ก็เกือบหมดแล้วครับ คือพอหลอดหมดอะเห็นได้ชัดเลยครับว่าแกเปราะบางมาก พอแบบหลอดเป็นสีแดงอะเปราะบางจริงๆครับ โดนชนแบบกระเด็นเลยอะวิธีเล่นแบบว่าให้แกมีประสิทธิภาพมากที่สุดก็คือหาปีกสองข้างที่เปิดดีๆ หากลางรุกที่จ่ายทะลุช่องดีๆนะครับ แค่นี้เลวานก็คือพี่เลวานครับน่ากลัวเหมือนเดิมครับ ยังไงก็จบคลิปนี้ไปเพียงเท่านี้ครับ คิดเห็นยังไงกับเลวานตัวนี้บ้างนะ พิมพ์คอมเมนต์มาได้เลยนะครับ ขอบคุณมากๆที่ดูจนจบครับ สวัสดีครับ